นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของโช้คนะครับ หน้าที่ของโช้คเนี่ยนะครับก็คือทำหน้าที่เป็นระบบรองรับน้ำหนัก นะให้ผู้ขับขี่รถเนี่ยนะครับ ขับขี่รถด้วยความนุ่มนวล นะ นิ่ม ลดการสั่นสะเทือนบังคับรถได้อย่างง่ายดายนะครับ นะเมื่อรถของท่านอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ทีนี้เมื่อผ่านการใช้งานไปเนี่ยนะครับ โช้คเนี่ยมันก็จะเกิดการสึกหรอนะครับมีการสึกหรอจากอะไรบ้างนะครับถ้าตัวเนี้ยก็คือแกนโช้ค นะตัวนี้ก็คือยางกันฝุ่นหรือเราจะเรียกซีลกันฝุ่นก็ได้ แล้วเดี๋ยวด้านใต้ไอ้ยางกันฝุ่นหรือซีลกันฝุ่นเนี่ยถึงจะมีซีลโช้ค นะครับ ทีนี้เมื่อมันเกิดการสึกหรอเมื่อมันทำงานนานๆเข้าเนี่ยนะครับ โช้คก็จะเกิดการรั่วเนี่ยเหมือนตัวอย่างจาก GTO คันนี้จะเห็นว่าโช้คเนี่ยเกิดการรั่วนะครับ ทีนี้เมื่อมันรั่วนะครับน้ำเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่ในระบบนะเดี๋ยวครูพาไปดูอันที่ครูผ่าไว้นะครับสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวครูขออนุญาตเอามันวางไว้กับพื้นอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับโครงสร้างของมันภายใน อันนี้จะเป็นโช้คแบบ telescopic นะธรรมดานะครับถ้าเป็นโช้คหัวกลับหรือ upside down ก็ จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้างในเนี่ยนะครับเวลาทำงานเนี่ยนะครับมันก็จะมีแกนโช้ค มีลูกสูบโช้คมีบูชมีปลอกรอง นะครับ ส่วนตัวเนี้ยที่ครูกล่าวไปเมื่อสักครู่อันนี้คือยางกันฝุ่น ส่วนซีลเนี่ยนะครับจะอยู่ทางด้านใต้ข้างในตรงนี้ที่นิ้วก้อยครูชี้อยู่นะครับ เพราะนั้นเวลามันทำงานเนี่ยนะครับชิ้นส่วนเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสี ต่อให้โช้คของเราเนี่ยไม่รั่ว น้ำมันโช้คที่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะเกิดความสกปรก แล้วก็ปริมาณน้ำมันโช้คเนี่ยก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับ มันหายไปได้อย่างไรนะครับเราลองเอาผ้านุ่มๆหรือทิชชู่สะอาดเนี่ยนะครับ มาเช็ด ตรงบริเวณแกนโช้คตรงส่วนตรงเนี้ยเช็ดให้แห้ง หลังจากนั้นเราลองเอารถไปขี่ แล้วกลับมาเราลองเอานิ้วเราเนี่ยมาลูบดูใหม่จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันลื่นๆมันๆเนื่องจากว่าเวลาที่แกนโช้คกับกระบอกโช้คมันทำงานมันยุบตัวเนี่ยนะครับมันก็จะเอาน้ำมันโช้คเนี่ยมาเป็นตัวหล่อลื่น ระหว่างตัวแกนโช้คกับซีลโช้ค ทีนี้เมื่อผ่านการใช้งานไปนานๆเข้าน้ำมันโช้คก็หายน้ำมันโช้คก็สกปรก แล้วก็บางคันอย่างที่ครูกล่าวไปคือโช้คเนี่ยเกิดการรั่ว ก็จะต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่ ทีนี้เวลาเปลี่ยนอะไหล่นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเปลี่ยน ก็คือน้ำมันโช้ค นะฮะ เดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้องให้ดีๆก่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะ ครูก็จะมีตัวอย่างน้ำมันโช้คเนี่ยมาให้ดูอยู่3ยี่ห้อ นะครับ ยี่ห้อ A เนี่ยนะครับล่าสุดเลยเนี่ย เป็นยี่ห้อที่ลูกศิษย์ครูเนี่ยเขาสั่งซื้อมาจากทางออนไลน์เขาจะมาเปลี่ยนซีลโช้คเขาเองที่โรงเรียน ส่วนยี่ห้อ B เนี่ยเป็นยี่ห้อที่ครูเนี่ยสั่งซื้อมาในวัสดุฝึกเอามาใช้ฝึกนักเรียนในการเรียนเรื่องระบบโช้ค ส่วนยี่ห้อ C เนี่ยเป็นยี่ห้อที่ครูใช้เมื่อในสมัยก่อนแต่ช่วงหลังมาเนี่ยละแวกแถวโรงเรียนเนี่ย ยี่ห้อ C เนี่ยจะหาซื้อยากแล้วราคาเนี่ยจะสูงขึ้นไปหน่อยนึง นะครับเดี๋ยวครูจะมาเทให้ดูนะครับ ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวครูเริ่มที่ยี่ห้อ A ก่อนนะครับครูขอเอา ขวดน้ำมันโช้ควางข้างล่างก่อนนะ นี่นะยี่ห้อ A นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะยังมีห่วงล็อกอยู่นะครับเดี๋ยวครูจะเปิดขวดแล้วเทน้ำมันให้ดูว่าสีน้ำมันโช้คยี่ห้อ A เนี่ย ที่ลูกศิษย์ครูสั่งซื้อมาจากทางออนไลน์เนี่ยมันเป็นอย่างไร ชัดเจนนะครูไม่ได้มาแพ็คมาโจมตีหรืออะไรใครนะครับนี่ชัดเจนนะครูจะทำการเปิดห่วงออก คือวันนั้นน่ะเขาซื้อมาเนี่ยแล้วเขาเทขวดแรกครูบอกว่าเปลี่ยนเถอะ นะฮะอย่าใช้เลยนะครับ โอเคนะครูจะทำการเปิดฝา <coughs> นะครับ น้ำมันโช้คยี่ห้อ A ไม่มีฟอยล์ปิดมีแค่ห่วงล็อก เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะเทให้ดูนะฮะท่านดูในขวด A นะครับ ท่านดูที่สีน้ำมันนะครับ นะดูที่สีน้ำมัน สีจะดำเลยนะครับเหมือนกับน้ำมันเครื่องเก่า วันนั้นวันที่ลูกศิษย์ซื้อมาแล้วมาเปลี่ยนซีลโช้คเนี่ย พอเขาเทน้ำมันโช้คใส่ขวดตวงครูบอกเฮ้ย ทำไมมันดำขนาดนี้วะขนาดของใหม่ นะก็เลยแนะนำให้ลูกศิษย์ว่าอย่าใช้เลยดีกว่านะครับเปลี่ยนไปใช้อันที่โรงเรียนมีดีกว่าที่โรงเรียนใช้ในปัจจุบัน นั้นที่โรงเรียนใช้ในปัจจุบันจะเป็นยี่ห้อ B ขวดจะเป็นสีเหลืองๆเหมือนกันแล้วท่านดูก่อนนะครับ ห่วงยังไม่ได้แกะนะ ชัดเจนนะครับเดี๋ยวครูจะแกะห่วงมันออก ครูแกะห่วงออกแล้วนะครับครูเปิดฝา พอครูเปิดฝาไม่มีฟอยล์ปิดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตเทไปที่ขวด B ท่านเห็นความแตกต่างไหมครับ A ดำ B จะใสขึ้นมานะครับ ทีนี้มาดูอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ยี่ห้อ C เดี๋ยวครูจะเปิดฝานะ พอครูเปิดฝาเสร็จปุ๊บมีฟอยล์เดี๋ยวครูจะแกะฟอยล์นะครับแกะฟอยล์ออก เดี๋ยวบางช่วงมือครูอาจจะบังท่านหน่อยนะครับพอครูแกะฟอยล์เสร็จเดี๋ยวครูเทใส่ขวดให้ดูนะครับ เป็นไงครับ สั่งซื้อมาจากออนไลน์ อันนี้ที่โรงเรียนใช้ในปัจจุบันอันนี้คือในอดีตที่โรงเรียนใช้ นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดในกรณีเป็นครูเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดครูจะเปลี่ยนซีลโช้คหรือน้ำมันโช้ครถครูเนี่ย นะถ้าเราไม่ซื้อน้ำมันโช้คตามยี่ห้อรถที่เขาก็มีขายในปัจจุบันเนี่ย เราซื้อน้ำมันโช้คทั่วๆไปเนี่ยนะครับครูก็ขอเจาะจงเป็นยี่ห้อ C ครับ นะราคาก็จะแพงกว่าไอตัว A กับ B แต่จากสีเนี่ยที่ครูเห็นเนี่ยเห็นนะเนี่ย นะฮะ เพราะฉะนั้นบางทีเราไปทำตามร้านนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ไปโจมตีทุกร้านนะครับบางร้านก็พยายามลดต้นทุน อะไรที่มันถูกก็เอาอันนั้นมาใส่ให้ลูกค้า นะ ก็เพื่อลดต้นทุนแต่เวลาเขาเก็บเงินเนี่ยคือเขาก็เก็บเต็มที่ ค่าแรงเขาเก็บเต็มที่นะครับ ก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าเขาว่าทำมาหากินของเขาแต่ถ้าโดยส่วนตัวของครูเนี่ย อะไรที่เราจะใส่ให้ลูกค้าหรือให้ชาวบ้านที่เขามาขอรับบริการเนี่ย ก็สมควรที่มันจะต้องมีคุณภาพดีหน่อยนึงนะครับถ้าอย่างเนี้ยคือครูก็ไม่เอาหรอกนะครับ เนี่ยนะดูนะฮะเนี่ยมันใส เนี่ยมันใสมากเลยนะเขย่าเนี่ยกระเพื่อมอันนี้ เนี่ยอันนี้ยังดูมีความหนืดหน่อยนึงเนี่ยนะครับ อันเนี้ย เนี่ยเห็นไหมฮะ ส่วนอันนี้ใสแจ๋วเลยเนี่ยนะครับ นั้นก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับถ้าในกรณีเราจะฝึกหัดเปลี่ยนซีลโช้คเปลี่ยนแกนโช้คหรือจะทำงานเกี่ยวกับโช้คเนี่ย แล้วก็จะต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันโช้คใหม่นะครับก็ไปเลือกน้ำมันโช้คที่มันมีคุณภาพมาใช้หน่อยนึง นะนั้นทำคลิปเนี่ยครูก็เก็บไว้สอนลูกศิษย์ได้อีกยาวนานเลยนะครับ ส่วนท่านเข้ามารับชมแล้วเนี่ยท่านก็ ศึกษาเก็บไว้เป็นตัวอย่าง นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะ ไม่รู้เหมือนกันนะน้ำมันโช้คของท่านเป็นสีอย่างนี้หรือเป็นขี้โคลนขี้เลนไปแล้วหรือยัง ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบสวัสดีครับ